สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวง มาในหัวข้อข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายสิ่งไหนดีก็รับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในคลิปนี้อาจารย์จะใช้ไพ่พระพิฆเนศทั้งสองสำรับเลยนะคะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ Reflection Beginning Openness Nature สี่ไม้เท้านะคะ King of Pentacles เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ห้าไม้เท้า Chariot นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ซัน เหมือนโชคชะตากำลังเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆ หรือจะมีเรื่องราวดีๆ เข้ามาทำให้คุณมีความสุข เข้ามาทำให้คุณใจฟูก็ได้ จะมีโชคลาภที่มันมาจากการทำงาน งานที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า โชคลาภทางการเงิน หยิบจับอะไรทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะ สมหวังเรื่องเงินนะคะ อยากได้เงินอะไรนะ อยากได้เงินจากทางไหนก็มีเกณฑ์นะที่จะสมหวังด้วยนะคะ คุณจะได้เจอแสงสว่างของชีวิตนะ จากที่ชีวิตมันมีแต่ความมืดมน มันมีแต่อุปสรรคปัญหา นับจากนี้นะคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น สดใสขึ้น คุณจะกลับมาเบิกบานใจ มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ มีความหวังกับสิ่งที่ทำ มีความหวังกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะ สิ่งไม่ดีต่างๆ เรื่องแย่ๆ มันกำลังจะผ่านพ้นไป แล้วก็จะนำพาสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ เข้ามาแทนที่นะคะ เป็นดวงชะตาเหมือนฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เราอาจจะเจอมรสุมร้ายนะคะ ที่มันพัดผ่านเข้ามา แต่เมื่อมันพัดผ่านมา มันก็จะถูกพัดออกไป แล้วก็เหมือนท้องฟ้าจะสดใส ก็จะมีความสำเร็จมีความสุขเกิดขึ้นแทนที่นะคะ เป็นดวงชะตาที่กำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม หลุดพ้นจากความทุกข์ก็ได้นะคะนะสิ่งดีๆมากมายมันก็จะกำลังเข้ามาแบบรัวๆแล้วก็มีพลังงานของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ คุณอาจจะกำลังมีชีวิตใหม่ที่สดใส มีชีวิตใหม่ที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือบางท่านกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กับการทำงานในที่ใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆก็ได้นะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะมีความราบรื่นนะอะไรที่มันติดขัดต่างๆ มันก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ คุณกำลังเจอสิ่งที่ดี เจอสิ่งที่ใช่ อาจจะเจออาชีพที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังก็ได้นะคะ แต่กว่าจะเจอเราอาจจะต้อง ผ่านความผิดหวัง ผ่านการฝึกฝน อาจจะมีเรื่องของการลองผิดลองถูกนะคะ เพื่อทำให้เราได้เจอสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะสมกับคุณเพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่าง หรือมันมีความชัดเจนนะกับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นราศีที่ จะได้รับความสำเร็จหรือชัยชนะที่มันมาจากความพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเอง อยากสำเร็จอะไร อยากได้อะไรนะขอให้คุณลงมือทำอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องปาดเหงื่อหน่อย จะได้อะไรมานี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เชื่อเถอะว่าผลตอบแทนที่คุณได้กลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอน ก็จะทำให้คุณหายเหนื่อยเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ก็จะส่งผลดี อาจจะเดินทางเกี่ยวกับงาน ต้องไปพบลูกค้า ไปเสนองาน ทำงานนอกสถานที่อยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะได้รับผลตอบรับที่ดี อาจจะหอบเงิน หอบความสำเร็จกลับมาก็ได้นะยิ่งถ้าเป็นพนักงานขาย เป็นเซลล์ เป็นนายหน้านะก็สามารถปิดยอดขายได้ อาจจะได้เป็นลูกค้ารายใหญ่ ที่ทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่น มีผลงานชิ้นโบแดง จนได้รับการโปรโมทก็ได้นะคะเป็นช่วงที่อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไป มันไม่เสียเปล่าก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วก็โชคลาภทางการเงินที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดั่งไพ่ซันนะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดูดีลงตัวมากยิ่งขึ้น แต่มีเรื่องที่ต้องระวังอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเวลาที่เราทำงานกับคนหมู่มาก คือหลายคนมันก็หลายความคิด อาจจะมีบ้างแหละที่ มีความเห็นไม่ตรงกันเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างแต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะคะก็จะสามารถคุยกันแล้วได้ข้อสรุปที่ลงตัวนะได้ข้อสรุปที่ดีนะก็ต้องขอให้คุณยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะใจเย็นๆนะคะจะให้ทุกอย่างมันได้ดั่งใจเราไปซะทุกเรื่องก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะก็ขอให้มีสติในทุกๆการกระทำจะทำให้คุณสามารถที่จะทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีข่าวดี เรื่องของการปรับตำแหน่งด้วยบางคนอาจจะได้ทำงานใหญ่งานสำคัญได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นก็ได้นะคะหรือเจ้านายเราหัวหน้าเราอาจจะ มีความสนใจในตัวคุณพร้อมมอบโอกาสดีๆในเรื่องของงานทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเราก็ต้องพยายาม งัดศักยภาพของเราเอาออกมาใช้ให้เต็มที่จงเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของเรานะคะนะใครไม่เชื่อมั่นเราช่างเขาไม่เป็นไรเราจงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาตัวเราเองนะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะชีวิตของคุณกำลังจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่อาจจะหมายถึงบ้านคอนโดที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่นะคะเป็นทรัพย์สินที่เป็นของคุณเองบางคนอาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการที่มีอำนาจในการตัดสินใจอำนาจในการบริหารนะมีลูกน้องในการควบคุมด้วยนะคะซึ่งการจะปกครองคนนั้นก็ขอให้ปกครองด้วยความยุติธรรมมีความเห็นอกเห็นใจกันนะลูกน้องก็จะเชื่อฟังคำสั่งทำตามที่เราบอกในทุกๆเรื่องกันเลยนะคะบางทีธุรกิจจะเติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จก็ต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะจากทุกๆคนในองค์กรที่เราทำงานอยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็จะมีโชคลาภจากการลงทุนโชคลาภจากการเก็งกำไรนะคะยิ่งถ้าเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆนะการเก็งกำไรต่างๆบางคนอาจจะเป็นแนวซื้อ อาจจะเป็นของที่มีมูลค่าสูงนะคะและพอเวลานานไปก็อาจจะให้ ผลต่างนะของเงินที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะคะเหมือนเป็นธุรกิจเก็งกำไรที่มันจะทำให้คุณได้ผลตอบแทนที่ดีมากๆหรือคุณอาจจะได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมีชื่อเสียงเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลเหล่านั้นได้นะคะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆนะมีดวงที่ ผู้ใหญ่เอ็นดูพร้อมมอบโอกาสดีๆให้กับเรานะคะซึ่งเราก็ต้องน้อมรับในทุกๆโอกาสอย่ามองข้ามโอกาสเล็กๆนะคะเพราะว่าโอกาสที่มันไม่ได้ดูใหญ่โตนั่นแหละที่อาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็การที่จะทำอะไรที่มัน อาจจะดูท้าทายหรือเป็นสิ่งที่คุณยังขาดประสบการณ์อย่างเช่นเราอาจจะได้รับมอบหมายงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่นะคะเราอาจจะต้องวางแผนให้ดีไต่ตองให้รอบคอบนะคะแล้วก็อาจจะมีแบบวางแผนแบบสำรองนะรองรับเอาไว้บ้างเผื่อต้องใช้นะคะเหมือนเราต้องสุขุมรอบคอบมากขึ้นในการทำงานบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านเอกสารนะคะเอกสารเยอะๆเอกสารการเงินต่างๆนะซึ่งก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบทำเสร็จแล้วก็ตรวจทานรอบนึงก่อนนะคะก่อนที่จะส่งต่อเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะก็ขอให้มีสติแล้วก็รอบคอบให้มากขึ้นกับการทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามนะคะก็ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนอย่าทำงานแบบเอาไว้เข้าว่าเพราะเดี๋ยวมันอาจจะเกิด ความผิดพลาดได้นะถ้ามันผิดนี่มันก็เสียเวลามาแก้ไขนะคะอาจจะเสีย ความรู้สึกเสียเครดิตในเรื่องของชื่อเสียงของเราด้วยแล้วก็มีดวงที่จะได้รับการดูแลนะเอาใจใส่ที่ดีมากๆนะคะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาใจดีกับเรา เป็นคนที่เข้าใจเราคอยให้กำลังใจกับตัวคุณก็ได้อาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นคนรักของคุณหรือเป็นเพื่อนฝูงนะคะเป็นเพื่อนเป็น buddy นะเป็น partner กันก็ได้ที่เหมือนทำงานแบบรู้ใจกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะหรือเราอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกถูกชะตา นอกจากจะเป็นเรื่องของความรักนะของหนุ่มสาวแล้วก็อาจจะหมายถึงการมีเพื่อนที่ดีเพื่อนแท้มิตรแท้ก็ได้นะคะนะที่คอยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันดีมากๆนะซึ่งใครก็ตามที่ดีกับเราอย่าลืมนะคะทำความดีตอบแทนกลับไปนะการที่มีใครสักคนหนึ่งที่ดีกับเราอยู่เคียงข้างเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีที่ยิ่งใหญ่มากๆนะแม้แต่มีเงินมากมายก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อบอกสำหรับชาวราศีมีนแล้วก็เรื่องความรักนะโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะคนโสดนะคะมีเกณฑ์นะที่จะหายโสดได้อาจจะได้รู้จักกับคนไกล อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้อาจจะเป็นรักต่างแดนก็ได้นะคะรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์แต่ก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะโดยเฉพาะถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยนะดูด้วยว่าตัวจริงนะกับโปรไฟล์เนี่ยตรงกันหรือเปล่านะคะหรือถ้ามีการพบเจอกันก็ต้องพยายามอย่าไปคนเดียวเอาเพื่อนเอาคนรู้จักเนี่ยไปเป็นเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าสมัยนี้นะมิจฉาชีพเยอะมากๆอย่าเชื่อใจใครง่ายเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะเรื่องของความรักเรื่องของการเงินนะจะลงทุนทำธุรกิจกับใครดูด้วยนะจริงหรือเปล่าถูกกฎหมายไหมนะคะเพื่อป้องกันการถูกหลอกถูกโกงนะก็ต้องระมัดระวังที่ตัวเราก่อนนั่นแหละนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักคนมีคู่เป็นความรักที่ดูสดใสมีความสุขนะคะยิ่งถ้าคู่ไหนอยู่ด้วยกันมานานแต่งงานกันแล้วก็มีข่าวดีเรื่องของการมีลูกมีบุตรก็ได้ได้เป็นครอบครัวที่มีความสุขนะหรือถ้าเป็น ชาวราศีมีนที่เป็นผู้หญิงนะคะนะที่แต่งงานอยากมีลูกมีบุตรนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นคุณแม่นะได้ ดูแลนะลูกนะคะอย่างที่คุณปรารถนาก็ได้นะคะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ด้วยนะหรือการที่คุณได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีจากคนรักก็ได้นะคะเป็นคู่รักที่เหมือนคอยส่งเสริมคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเวลาที่ต่างคนต่างมีปัญหาก็คอยที่จะช่วยเหลือกันรับฟังกันนะคะก็เป็นคู่รักที่ มีความสุขมากๆในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ